สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดี มีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้มาสรุปประเด็นนี้ให้กับผู้ประกันตนที่ถามเข้ามานะคะ ว่าในกรณีที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ หากต้องการส่งเงินสมทบต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนดอายุนะคะ แต่ตอนนี้ยังอายุยังไม่ครบ 55 ปี พออายุครบ 55 ปี จะขอเงินคืนก่อนได้ไหมนะคะ ซึ่งวันนี้เรามาสรุปประเด็นนี้ให้กับผู้ประกันตนได้รับทราบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ การที่เราจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เราจะสมัครได้นะคะ เราต้องเคยส่งมาตรา 33 คือทำงานกับนายจ้างมาก่อนอย่างน้อย 12 เดือนนะคะ และเมื่อสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 เราต้องสมัครมาตรา 39 ภายใน 6 เดือน นั่นก็แสดงว่าเราจะลาออกจากมาตรา 39 แล้วก็ไปสมัครมาตรา 39 ต่อเลยไม่ได้นะคะ เราจะต้องกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ก่อน ในกรณีที่เคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 มาแล้วอย่างน้อย 12 เดือน หากเรากลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ครั้งที่ 2 เพียงแค่เดือนเดียวนะคะ เราก็สามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้นะคะ แต่ต้องสมัครภายในระยะเวลา 6 เดือนนะคะ การจ่ายเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 คือจ่ายเดือนละ 432 บาท ปีหนึ่งก็ 5,184 บาทนะคะ ฐานที่ใช้ในการคำนวณสิทธิประโยชน์ต่างๆ จะอยู่ที่ 4,800 บาท ไม่ว่าจะเป็นฐานในการคิดคำนวณเงินทดแทนกรณีเจ็บป่วย กรณีทุพพลภาพ หรือกรณีชราภาพนะคะ ซึ่งสิทธิประโยชน์จะใช้ทั้งหมดอยู่ 6 สิทธิประโยชน์ด้วยกันนะคะ ซึ่งก็จะมีในส่วนของสิทธิประโยชน์ ในส่วนของกรณีเจ็บป่วยประสบอันตราย กรณีทุพพลภาพ กรณีตายนะคะ กรณีคลอดบุตร กรณีสงเคราะห์บุตรนะคะ กรณีชราภาพนะคะ ซึ่งการจะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 อยากให้ดูตรงนี้นะคะในข้อ 4 มี 1 ก็คือตายก็คือผู้ประกันตนท่านนี้ต้องการส่งเงินสมทบต่อไปเรื่อยๆ นั่นก็คือจะใช้สิทธิประโยชน์กรณีตาย ซึ่งผู้ประกันตนมาตรา 39 จะมีค่าทำศพให้ 50,000 บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของเงินสงเคราะห์กรณีตาย และก็เงินสะสมชราภาพนะคะ และก็ในส่วนของกรณีที่กลับมาเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อีกก็ถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน กรณีลาออกนะคะ ก็ถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน และในระหว่างปีนะคะ ขาดส่งเงินสมทบติดต่อกัน 3 เดือน ก็ถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน ใน 12 เดือนส่งเงินสมทบไม่ครบ 9 เดือน ก็ถือว่าสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน เมื่อสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแล้ว สิทธิ์จะยังคุ้มครองไปอีก 6 เดือน ยกเว้นกรณีสงเคราะห์บุตร ซึ่งกำหนดอายุในการนำส่งประกันสังคมไม่มีกำหนดอายุ เมื่อตั้งใจแล้วว่าจะส่งต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนดอายุว่าจะสูงสุดเมื่อไหร่ และเมื่ออายุ 55 ปีจะขอเงินคืนได้ไหมนะคะ เงินคืนจากประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนคืออะไร เงินคืนก็คือเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญจากสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ ดังนั้นกรณีเมื่ออายุครบ 55 ปีจะขอเงินคืนจากสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพในมาตรา 33 สามารถขอได้เลยไหมนะคะ เรามาดูคำนิยามของคำว่าเงินบำเหน็จชราภาพกับเงินบำนาญนะคะ เงินบำเหน็จชราภาพคือเงินที่ประกันสังคมจ่ายให้ครั้งเดียวนะคะ มียอดเงินสะสมตั้งแต่มาตรา 33 ถึงมาตรา 39 นะคะ และสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนมีอายุครบ 55 ปี และส่งเงินสมทบไม่ครบ 180 เดือนก็จะได้เป็นเงินบำเหน็จ เงินบำนาญนะคะก็คือเงินเดือนรับเป็นรายเดือนเป็นเงินเลี้ยงชีพตลอดชีวิตจนกว่าจะเสียชีวิตนะคะ ทีนี้ในเงื่อนไขการรับเงินคืนนะคะของผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ต้องมีอายุครบ 55 ปีบริบูรณ์ สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนแล้วนะคะ และก็จ่ายเงินสมทบไม่ครบ 180 เดือน ก็จะมีสิทธิ์รับสิทธิประโยชน์เงินคืนในรูปแบบของเงินบำเหน็จชราภาพนะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนนะคะ ส่งเงินสมทบเกิน 180 เดือนขึ้นไปนะคะ ก็จะได้รับเป็นเงินบำนาญชราภาพ รับเป็นรายเดือนจนกว่าจะเสียชีวิต ในกรณีที่ผู้ประกันตนกลับเข้าไปทำงานเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เงินบำนาญก็จะหยุดจ่ายจนกว่าผู้ประกันตนจะสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนคือลาออก หรือ ไม่ได้ทำงานกับนายจ้างแล้วนะคะ ทีนี้จากทั้งหมดที่กล่าวมานะคะว่าในกรณีที่ถามว่าผู้ประกันตนมาตรา 39 หากต้องการส่งต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนดอายุพออายุครบ 55 ปีจะขอคืนเงินได้ไหมก็สรุปเป็นแนวทางนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 39 หากต้องการส่งเงินสมทบต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนดอายุนะคะ จะไม่สามารถขอคืนเงินจากประกันสังคม หรือขอใช้สิทธิประโยชน์กรณีชราภาพที่จะได้รับเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญนั้นได้นะคะ เนื่องจากยังไม่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนตามเงื่อนไขการเกิดสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ หากต้องการส่งไปเรื่อยๆ ก็จะไม่สามารถขอเงินคืนเมื่ออายุครบ 55 ปีนะคะ ที่อยู่ในรูปแบบของเงินบำเหน็จหรือเงินบำนาญได้นะคะ แต่ก็สามารถส่งต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสียชีวิต เพื่อใช้สิทธิประโยชน์กรณีตาย ซึ่งจะมีค่าทำศพ 50,000 บาท เงินสงเคราะห์กรณีตาย และก็เงินสะสมชราภาพหรือเงินบำเหน็จที่สะสมไว้ตั้งแต่มาตรา 33 ถึงมาตรา 39 นะคะ ดังนั้นนะคะ ในกรณีที่ผู้ประกันตนต้องการส่งต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะไม่สามารถรับเงินคืนเมื่ออายุครบ 55 ปีได้นะคะ ต้องลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนแล้วเท่านั้น หากลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนแล้ว จะกลับเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้อีกก็ต้องกลับไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ก่อนนะคะ และพอลาออกจากมาตรา 33 ก็ค่อยมาสมัครภายใน 6 เดือนถึงจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ